สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
หมูปิ้งสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บสวัสดีครับ
เก่งหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ ประกาศสวัสดีปีใหม่ตัวเองมาขอคะแนน
ครับ
ครับผม โชคดี
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เบอร์7 ครับ ขอบคุณนะครับเยี่ยมครับขอให้
ใหม่ครับ หัวหน้าเท้งมาเยี่ยมโคราชนะครับมาสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ ฝากพี่ฉัตรด้วยนะครับ เบอร์7นะครับ จะทำงานให้หนักกว่าเดิมนะทำให้ดีกว่าเดิมนะครับ
ครับ
ฝาก
คร
ขอบคุณนะครับ
ับขอบคุณมากครับ มาเลยครับมาครับ แกมาตลาดจริงๆครับ
ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ จะค้าขายดีๆกว่านี้ฝากพรรคประชาชนเบอร์7 ด้วย
เดี๋ยว ข้ามไปฝั่งโน้นกันไปถ่ายตรงโน้น
ช่วยกัน
ปีใหม่แล้วสุขภาพแข็งแรงนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
น่ารักโอเค อยู่ในใจเสมอ
ฝากด้วยนะครับ สู้ครับสู้ครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ เบอร์ 7 ครับครับ
นี่เยี่ยมมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พรรคเบอร์ 46 นะ
โอ
โอเค
้
เบอร์แชมป์โลกเบอร์แชมป์โลก โอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
แม่มาขอบคุณนะครับ
เก่งด้วย
มากเลยใช่พี่ฉัตรเหมือนกันคนนี้ทำงานพื้นที่ดีมาก บ่อย บ่อย ครับ
ครับ ได้คนเยอะ
ช่วยกันบอกต่อนะครับฝากพี่ฉัตรเบอร์7 ครับ
ฝากคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ฝากด้วยคุณเฮงเบอร์46 นะคะ
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปต่อก่อนนะครับแม่